อยู่ในช่วงที่ สอง กับรายการ iTelecom ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะดิฉันภัคสิชารายรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะคุณผู้ชมคะในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าการสื่อสารทางด้านโทรคมนาคมและด้านไอทีมีความสำคัญต่อทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านนักธุรกิจประชาชนทั่วไปหรือว่านักเรียนนักศึกษานะคะต้องยอมรับว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างที่จะอยากใช้ technology ทางด้านไอทีนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตนเองค่ะแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ เอ ซี จะย่างก้าวเข้ามาแล้วนะคะเราต้องเตรียมรับมือยังไงบ้างนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดคุยในด้านทิศทางและมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะในยุค social network กันนะคะกับนายแพทย์ประวิทย์ ลี่สถาพรวงศาค่ะท่านอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกับทางรายการเราในบรรยากาศที่สบายๆนะคะก็จะได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจในเรื่องของ technology แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวให้รู้สึกว่า technology ของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วใกล้ตัวคุณผู้ชมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้เราได้เรียนรู้ในมุมมองหลายๆอย่างนะคะมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะคะในวันนี้นะคะจะคุยกับท่านในเรื่องของทิศทางแล้วก็มาตรการในการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะเพราะว่าปัจจุบันก็คืออย่างที่ทราบกันว่าสื่อไม่ว่าจะเป็น social network หรือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีมากขึ้นแล้วก็อยากจะทราบว่าทางกสทช.นี้มีการควบคุมยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้เนี่ยหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานนี้มีมากกว่า แปดสิบ ล้านเลขหมายแล้วนะครับ
ค่ะ
นั้นโดยรวมไปว่าคนไทยเกือบทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์บางท่านมีมากกว่า สอง เครื่องด้วยซ้ำ ปัญหาหลักๆนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยการพูดถึงเรื่องการใช้งานโทรศัพท์เนี่ยก็เน้นเรื่องของการโทรออกรับสาย
ค่ะ
ปัญหาทางคุณภาพก็คือเรื่องเอ๊ะการโทรไม่ติดโทรไม่ออกสายหลุดหรือสัญญาณไม่ดีแต่พอมาในยุคนี้เราพบว่ามีการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือมีการรับส่งข้อมูลความเร็วสูงผ่านมือถือหรือที่เรียกว่ายุค สามจี นะครับ
ค่ะ
ปัญหาก็จะเป็นเรื่องของความเร็วนะครับโฆษณาว่าเร็วเท่าไหร่ก็ควรจะได้เท่านั้นปัญหาเป็นเรื่องของความเสถียรนะครับไม่ควรจะหลุดหรือล่มบ่อยและปัญหาก็เป็นเรื่องของพื้นที่ให้บริการเพราะส่วนใหญ่กระจุกอยู่ในเมืองถ้าเราไปต่างจังหวัดอาจจะเกิดปัญหา
ก็คือเหมือนยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่
ถูกต้องครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาหลักผู้บริโภคที่สนใจกันมานานแล้วก็จะเป็นเรื่องค่าบริการ
ค่ะ
อย่างเช่นไอ้ค่าบริการถูกหรือแพงไปไหมอันที่สองคือค่าบริการคิดผิดหรือเปล่าต่อให้ถูกนะครับแต่บางครั้งคิดผิดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
หรือโดยเฉพาะบางครั้งเราเอาโทรศัพท์ไปต่างประเทศเราบอกเราไม่ได้ใช้นี่ทำไมกลับมาโดนคิดค่าบริการเป็นหมื่นหรือเป็นแสนพวกนี้ก็เป็นปัญหาหลักๆในการคุ้มครองผู้บริโภคปัจจุบันแต่ว่าต้องเรียนนี้ครับถ้าเป็น อนาคตที่เราใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือเยอะเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่จะเจอมาไม่ใช่แค่คุณภาพกับค่าบริการละ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือเป็นเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล เป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นเราไปเข้า Facebook คนอื่นแสดงตัวเป็นเราก็จริงแต่ไปไปทำอะไรใน Facebook เขาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการละเมิดความเป็นส่วนตัวหรือถ้าไปกว่านั้นคือเราไปแฮ็กได้เลย
ค่ะ
เราไปปลอมตัวขโมย password มาได้แล้วเข้าไปแล้วสวมรอยเป็นเขาเนี่ยก็ยิ่งเป็นเรื่องอาชญากรรมอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะยิ่งตอนนี้ก็จะมีข่าวอยู่นะคะถ้าพูดถึงด้าน Facebook ก็มีข่าวว่า มีการแฮ็กข้อมูลของนักศึกษานะคะมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะในกรุงเทพนะคะเข้าไปแล้วก็มีการไปหลอกเพื่อนๆนะคะขอตังค์นะคะไปจ่ายค่าเช่าบ้านอะไรอย่างนี้นะคะคุณหมอในด้านนี้นี่จริงๆแล้วเราถ้าเราจะป้องกันจริงๆนี่ควรจะป้องกันในตัวของผู้ใช้งานเองส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าคะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมซึ่งเกิดในต่างประเทศมาแล้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นการแฮ็กอีเมล
ค่ะ ค่ะ
คนไทยก็โดนนะครับ ก็ขโมยอีเมลเสร็จก็อ้างว่าตกระกำลำบากอยู่ที่มาเลบ้าง อินเดียเออลอนดอนบ้าง แล้วก็โทรศัพท์มือถือหายไม่ต้องโทรมานะ แต่ว่าเดือดร้อนขอให้โอนเงิน
ขอให้โอนเงินมาให้
ก็มีหลายคนโอนให้นะครับคราวนี้เนี่ยอีเมลในคนเริ่มรู้ทัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เปลี่ยนมาเป็นมุกแฮ็ก Facebook ซึ่งซึ่งมันดูสมจริงสมจังกว่า เพราะ
มันดูเป็นตัวเราจริงๆเลยค่ะ
เป็นตัวเราใช่ แล้วก็พฤติกรรมแล้วนี่เกิดในต่างประเทศ ข้อเสนอแนะอันที่หนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับใครที่คิดจะแฮ็กนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีโทษแน่นอน ยิ่งยิ่งเป็นการหลอกเอาเงินเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์อย่างเดียว เป็นกฎหมายอาญาอื่นด้วยนะครับ แต่ส่วนของผู้ใช้งาน Facebook เนี่ยคำแนะนำคือถ้าเราเป็นเจ้าของ Facebook เอง เจ้าของ Account เนี่ย
ค่ะ
ให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัย อย่างเช่นเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน password ให้สม่ำเสมอ
ค่ะ
ส่วนคนที่ติดตาม Facebook เนี่ยอ่านเนื้อหาเสร็จให้คิดนะครับว่าจริงหรือไม่ อย่างเช่นถ้าเพื่อนบอกว่าให้โอนเงิน โทรไปถามก่อนก็ได้
อืมควรที่จะตรวจสอบความแน่ชัดก่อน
ถูกต้องครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อเราเรียกว่าความเท่าทันนะครับ Media Literacy คือต่อไปพอโลกอินเทอร์เน็ตเข้ามือถือปั๊บเนี่ยเนื้อหาข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
ไวมาก ไวจนบางคนลืมตรวจสอบเชื่อไปก่อนเลย
ใช่ค่ะเชื่อไปก่อนแล้วนะคะ
ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินเงินทองทองเนี่ยแนะนำว่าให้ตรวจสอบ ไม่เสียหายโอนช้าไปห้านาทีสิบนาทีไม่เสียหายฮะ
อืมก็เรียกได้ว่า technology ก็มีทั้งเขาเรียกว่าข้อดีและข้อเสียแต่ถ้าเรารู้จักที่จะใช้ที่ให้เป็นประโยชน์จริงๆก็คือมีประโยชน์มากๆทีเดียวนะคะแต่สำหรับด้านที่บอกว่าเดี๋ยวนี้มีการแฮ็กอะไรเกิดขึ้นนี่จริงๆก็ต้องระมัดระวังแล้วก็อยู่ที่ผู้บริโภคการใช้งานด้วยที่จะต้องระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะคะมาพูดถึงเมื่อกี้ที่บอกว่าทิศ คุ้มครองผู้บริโภคนะคะในยุคนี้จริงๆจะเรียนถามคุณหมอว่าอย่างเมื่อก่อนนี่จะเป็นเน้นทางด้านคุณภาพราคาอย่างตอนนี้นี่จะเน้นในด้านไหนเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงการเปิดบริการโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
คลื่นใหม่คลื่น สามจี ทั้งหลายเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องความครอบคลุมการเข้าถึง ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าโดยหลักสมมุติต่อไปเนี่ยคนในเมืองสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะถ้านึกนึกนึกแบบง่ายๆถ้าใครจำได้สมัยก่อน สอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ
เราต้องไปสมัครที่สนามกีฬาที่ไห่นก็ได้
ใช ค่ะแล้วก็จะไปดูผลก็ต้องไปดูถึงที่เลย
ใช่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยสมัครเข้ามหาลัยเนี่ยเขาสมัครทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น
ค่ะ
ดังนั้นถ้าใครเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามหาลัยไม่ได้
ใช่ก็ลำบากเลยค่ะ
อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำทาง technology ดังนั้นโลกยุคใหม่เนี่ยเราต้องป้องกันปัญหาความเหลื่อมล้ำ
อืม ค่ะ
คนที่อยู่ในเมืองหรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดต้องเข้าถึงได้เหมือนเหมือนกันใช่ครับ
ต้องเท่าเทียมกัน อืมอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นประเด็นที่น่าจับตามองอยู่นะคะคุณหมอคะจะมาพูดคุยในเรื่องประเด็นต่อไปนะคะเกี่ยวกับว่าจริงๆต้องบอกต้องยอมรับว่า มือถือปัจจุบันเนี่ยเป็นเหมือนอีกอวัยวะหนึ่งเลยสำหรับมนุษย์นะคะปัจจุบันนี้นะคะแล้วการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยจริงๆมันเหมือนเป็นภัยใกล้ตัวเราเหมือนกันหรือเปล่าเกี่ยวกับด้านสุขภาพหรือว่าด้านเพราะว่ามือถือก็มีเกี่ยวกับรังสีนะคะแล้วนอกจากนั้นก็อาจจะมีเรื่องผลกระทบหลายๆอย่างอีกนะคะอันนี้อยากให้คุณหมอช่วยอธิบายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็เอาผลกระทบต่อต่อต่อเครื่องโทรศัพท์มือถือเลยแล้วกันครับ
ค่ะ
อย่างที่เรารู้นะฮะถ้าเรา เอ่อใช้งานอย่างเช่นแชทมากๆ มันก็จะมีโรคปวดนิ้ว มองมากๆก็มีโรคปวดตา หรือคุยมากๆก็จะมีอาการร้อนหูนะครับหรือการได้ยินลดลงได้
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น วิธีแก้ไขคือใช้ใช้เท่าที่จำเป็น และอย่าใช้ติดต่อกันนานๆ
ค่ะ
แต่ส่วนที่มองไม่เห็นแล้วคนกลัวคือเรื่องคลื่น ก็มีการถามว่าเอ๊ะคลื่นโทรศัพท์มือถือเป็นอันตรายไหมณ ปัจจุบันเนี่ย ยังไม่สรุปว่าเป็นอันตรายนะครับ แต่เป็นคำเตือน
ค่ะ
องค์การอนามัยโลกประกาศว่าคลื่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย อาจมีความเป็นไปได้ว่าจะก่อโรคเนื้องอกในสมองได้ ก็เตือนไว้นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามใช้นะฮะ
ค่ะ
ใช้เท่าที่จำเป็น อันนั้นคือเรื่องของสุขภาพ แต่คราวนี้กลับมาอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่อย่างที่เราพูดกันช่วงที่แล้วก็คือเรื่องของความเท่าทัน technology นะครับ ก็ความเท่าทันเนื้อหานั่นเรื่องหนึ่ง การทำยังไงไม่ให้ถูกหลอกลวงนั่นเรื่องหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการเท่าทันตัวเครื่องเอง เพราะตัวเครื่องโทรศัพท์เนี่ยอย่างที่เรารู้นะโทรออกรับสายเนี่ยชั่วโมงหนึ่งมันหกสิบนาที
ค่ะ
คิดค่าโทรยังไงก็ไม่เกินหกสิบนาที
ใช่ค่ะ
แต่อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือเนี่ยมันคิดเป็นปริมาณข้อมูล
ค่ะ
บางคนโหลดน้อยอาจจะเสียแค่ร้อยเดียว บางคนโหลดมากเนี่ยชั่วโมงอาจจะเป็นพันหรือเป็นหมื่น
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราไม่ใช้งาน แล้วไม่รู้ไม่ได้ปิดมันหมายถึงปิดการใช้งานข้อมูลนะครับเอ่อเครื่องมันใช้งานเองก็เป็นนะฮะผมยกตัวอย่างเวลาเราดาวน์โหลดแอปมาเนี่ย แอปมันจะอัปเดตตัวมันเองอัตโนมัติ อย่างเช่นไลน์เวอร์ชันใหม่มาปุ๊บเครื่องมันก็โหลดเอง
ใช่ค่ะ จะโหลดเองเลย
เราจะสงสัยว่าเราไม่ได้โหลดนี่เอาเครื่องมันโหลดให้
ค่ะ เครื่องโหลดให้แล้ว
หรือแอนตี้ไวรัสเนี่ยมันก็อัปเดตตัวเองอัตโนมัติ พวกเนี้ยถ้าเราปิดไม่เป็นเนี่ยถ้าโดนค่าบริการก็จะรู้สึก ผมยกตัวอย่างถ้าโดนแค่ในกรุงเทพหรือในในประเทศไทยยังไม่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
บางคนอาจจะเสียเป็นหลักพัน แต่ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยยกตัวอย่างมีกรณี ผู้ใช้บริการคนหนึ่งไปสิงคโปร์สามวันโดนค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยสองแสนห้า
เยอะมากค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาคือ
ค่ะ
เราต้องปิดให้เป็น
ค่ะ
คือในเครื่องเนี่ยรุ่นใหม่มันจะมีอันที่หนึ่งปิดการใช้งาน Data เลย หรือที่สองเนี่ยปิดการใช้งานที่เรียกว่า Data Roaming ถ้าปิดเป็นปั๊บจะไม่เกิดปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าปิดไม่เป็นอีกวิธีที่ได้ผลก็คือโทรไปศูนย์บริการบอกว่าเราเปิดหรือปิด roaming อะไรบ้าง
ขอปิดขอเปิดกี่ชั่วโมงกี่อะไรอย่างนี้นะคะ
อ่าใช่ครับ ถูกต้องหรือหรือจะบอกว่าเปิด roaming เฉพาะเสียงนะอินเทอร์เน็ตไม่เอาก็ก็บอกเขาตรงๆเพราะเพราะถ้าไม่บอกเนี่ยเขาจะเปิดให้หมดนะครับ
อืม ค่ะโอ้โหอันนี้ก็เป็นข้อควรที่ระวังนะคะแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะคะก็จะนำข้อคิดดีๆแล้วก็การระวังเตือนภัยในการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะไม่มากก็น้อยในวันนี้นะคะวันนี้ก็ต้อง ขอขอบพระคุณมากนะคะนายแพทย์ประวิทย์นะคะลี่สถาพรวงศากรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติที่ได้ให้เกียรติกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ ในช่วงหน้านะคะรายการ iTelecom ของเรายังมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมติดตามนะคะสักครู่เดียวค่ะ